อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอพอหยุดหยุดหยุด ไม่พอ หยุดเลย หยุดเลย อืม
สงครามกลางเมืองครับ
ไปไปไป
สงครามกลางเมือง จัดไปแล้วครับ นี่คือคู่ต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ การแย่งชิงอาณาเขตที่ไม่เคยเกิดขึ้น บนชนเผ่าของแมว ตัวนี้ครับ คนพองครับนะครับ แย่งการแย่งอาณาเขตที่ สู้ตายเพื่อ แพะ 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 แพะ
อะไร นอนแว่แว่อยู่ข้างหลัง
แพะ
แพ้
มันท้องนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสีน้ำตาลเข้มเหมือนลูกหมาเลย
เพิ่งซื้อมา เดี๋ยวเขากำลังไอ้ข้าวต้มจะเสร็จละ นะ
อ๋อเขาจะเอาข้าวต้มมาเสิร์ฟบ่
ไม่นู่นนะไอ้
ตรงข้างบนตรงชมวิวใช่ไหมคะ
หน้าห้องก็จอดครับ ครับครับขึ้นไปเลย กาแฟโอวัลตินฟรีหมด เลี้ยงฟรี
ตาซื้อมาเท่าไหร่
ไอ้ตัวละพัน ได้ได้เกือบสองเดือนละ นะ
เอาไปไหนเนี่ย
เอาไปเลี้ยงดูนะ นะ นี่ มามา มา มาลูกมันดี มามา มา
<laughs>
เอ๊ะ
ตัวผู้ตัวเมียบ่
ครับตัวผู้กับตัวเมียมามามา
แหมน้องดื้อจังเลย
นี่ มา
ไปเร็วขึ้นไปเอาไม่อยากไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเข้ากล้องวะ
เจ๊
อุ้มเลย
หญ้าเป็นเครือไหนเนี่ย
โอ้เป็นตาสังเท่เนาะ <laughs> เฮ้ย
มีเด็กดื้อแล้วหนึ่ง
ไป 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 นู่นนะ อืม ไป ไปนู่น นู่น ผู้สาวขึ้นไปแล้วไป ไปเลย ไปเลย เอา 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 นายจะกินหญ้า